ฐบาลไหนบริหารเศรษฐกิจดีไม่ดีถ้าชาวบ้านนะ ดูราคาไข่
คือเอาแค่ราคาไข่ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคก็รู้แล้วครับว่าเศรษฐกิจเป็นยังไงนะ
วันนี้กางให้ดูหลายอย่างเลยนะคะ ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ
มีสัญญาณมาจากทางรัฐบาลนะครับว่าจะมีการปรับแผนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและไม่ใช่การปรับธรรมดาครับเป็นการปรับแบบยกแผงเพราะว่าบริบทของโลกและเศรษฐกิจณปัจจุบันของประเทศไทยสถานการณ์นั้นเปลี่ยนไปมีทั้ง Moody's ที่ปรับเอาลุกประเทศไทยไปจนถึงนโยบายภาษีทรัมป์ที่ยังไม่แน่นอนนะครับซึ่งแน่นอนว่าคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีคุณพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานเนี่ยก็ถูกแต่งตั้งขึ้นมาแล้วก็เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่สักเดือน 9 ปีที่แล้วซึ่งตอนแรกเนี่ยนายกแพทองธารเป็นประธานนะครับหลังจากนั้นก็เป็นคุณพิชัยทีนี้กว่าจะได้ประชุมนัดแรกเนี่ยโอ้โหก็ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองปรากฏว่าตอนนั้นคุยกันเนี่ยก็มีทั้งเรื่องของการแจกเงินหมื่นไปจนถึงอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจโครงการแก้หนี้ต่างๆช่วยเหลือเกษตรกรมาจนถึงปัจจุบันแผนเหล่านั้นที่พูดคุยกันมาตั้งแต่ต้นปีต้องเปลี่ยนยกแผงครับทั้งนี้นายกสั่งการให้คุณพิชัยเนี่ยกระจายข่าวเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวจะมีการทบทวนออกมาอีกครั้งนะครับซึ่งแน่นอนว่าเงินหมื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้แจกแล้ว
หน้าหนึ่งฐานเศรษฐกิจจับประเด็นนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้ที่ C1 Book Center ทุกสาขา หรือว่าซื้อออนไลน์ก็ได้ เราจะจับบางประเด็นให้คุณผู้ชมได้เห็นรายละเอียดกันว่าทำไมต้องมีการปรับแผนและถอยในเรื่องเงินหมื่นต้องยอมรับว่าการแจกเงินหมื่นเนี่ยมีข้อวิพากษ์วิจารณ์มาตั้งแต่เฟสหนึ่งแล้วแหละ
งบ ใช่
ตั้งแต่มีดำริว่าจะคิดทำนะคะ ซึ่งก็มีการอธิบายกันออกมาและถูกพิสูจน์ผ่าน2เฟสที่ผ่านมาว่าสามารถเกิดตัวคูณทางเศรษฐกิจ หรือคำว่าพายุหมุนทางเศรษฐกิจเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนคุ้มค่าหรือไม่ และเมื่อสถานการณ์โลกเปลี่ยนค่ะ โดยเฉพาะเอาลุกประเทศไทยที่ถูกปรับมาเป็น negative ล่าสุดเนี่ยนะคะ
ใช่
เป็นเรื่องที่ดีนะที่ฉันมองว่าการที่ครม.เนี่ยรับฟังแล้วก็ดูปรับไปตามสถานการณ์
ถูกต้องนะครับแต่ว่าแผนที่ทำมาเนี่ยโครงร่างเดิมบางอันก็อาจจะยังใช้ได้แต่บางอันก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยท่านนายกใช้คำนี้เลยว่า ปรับยกแผงดังนั้นมาดูกันหน่อยที่มาที่ไปของเรื่องนี้คือคาดการณ์ GDP ของเราดีกว่าปี 69เนี่ยที่ออกมาเนี่ย คือช่วงอัตราเงินเฟ้อเนี่ยจะอยู่ที่ 0.5 ถึง 1.5% หรือค่ากลางคือ 1% ตรงเนี้ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เฟ้อมันต้องเฟ้อนิดๆแต่ 1% นี่มันนิดเกินไปนะครับส่วนดุลเกินบัญชีดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยน่าจะเกินดุลได้ 2.3% ของ GDP ครับส่วนงบประมาณรายจ่ายประจำปี 69 อันนี้ออกมาแล้วว่าเป็นวงเงิน 3.78 ล้านล้านบาทแล้วก็ส่วนทางด้านของรายจ่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก
ปี 68
ตัวงบประมาณเพิ่มขึ้นจากปี 68 เนี่ย 17,900 ล้านบาทหรือสักประมาณ 0.7% ทีนี้เมื่อดูตัวเลขทางเศรษฐกิจไทยและการที่จะต้องใช้เงินมากขึ้นในปีหน้าเนี่ยน่าจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนี่คือต้นเหตุและที่มาที่ไปของสัญญาณในการปรับแผนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในปีนี้ครับ
พี่ชัยบอกค่ะบอกว่าทางเราเนี่ยได้ออกหนังสือส่งไปยังคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจถึงสถานการณ์เศรษฐกิจไทยในปัจจุบัน
ทางนี้
ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้ก็มีท่านๆนี่แหละนะคะนั่งกันอยู่นะคะแต่ว่าก็เป็นองค์ประกอบเพราะว่ามีแบงก์ชาติมีสสคมีหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนั่งอยู่ด้วย ก็เลยต้องมีการเตรียมตัวรับมือกับนโยบายภาษีสหรัฐให้ทุกท่านเนี่ยได้รับรู้ว่าเราจะต้องมีการปรับแผนกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งมีวงเงินเหลืออยู่ 157,000 ล้านบาท ว่าเงินที่เหลืออยู่ตรงนี้จะนำไปใช้ในโครงการด้านใดบ้าง รวมถึงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตด้วย
คือบาง แหล่งข่าวก็บอกว่านายกถอยแล้วไม่แจกแต่ว่าคุณพิชัยยังบอกว่าอาจจะรวมถึงการแจกดิจิตอลวอลเล็ตด้วย
ก็คือต้องนำกลับไปพิจารณาเพราะวงเงินที่เหลืออยู่ 150,000 กว่าล้านตรงนี้จะเอาไปใช้อะไรคือเฟส 3 ที่จะใช้จะแจกไหมอ่ะเด็ก 16เนี่ยมันจะอาจจะต้องมาพิจารณากันนะคะเพราะว่า
แจกยังไง เมื่อเราลองไปคุยกับแหล่งข่าวของกระทรวงการคลังคร่าวๆมาเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วแผนก็
สถานการณ์เปลี่ยน
ต้องเตรียมตัวรับมือผลกระทบจากภาษีทรัมป์เลยนะครับทั้งนี้แผนคร่าวๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
คร่าวๆคือเดี๋ยวจะมีซอฟท์โลนช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะผู้ประกอบการแน่นอน เดี๋ยวจะมีการขยายฐานภาษีเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับรัฐ
โอ้โหอันนี้แหละ <laughs> ออกมาเรื่อยๆ
คือเท่าที่คุยกับคุณปิ่นสายสุรสวดีล่าสุดเนี่ยสิ่งที่จะขยายฐานภาษีได้เนี่ยตอนนี้ VAT หรือว่า VAT เนี่ยเก็บเต็มที่แล้วแล้วก็เก็บได้มากกว่าปีที่แล้วด้วยสิ่งที่ต้องขยายคือไปขยายในฝั่งของผู้ประกอบการหรือว่าการเรียกเก็บภาษีจากผู้ประกอบการต่างประเทศที่มาทำธุรกิจในไทย
อันไอต่างประเทศเนี่ยก็น่าสนใจแต่ที่เขาติงกันมากเรื่องรายได้1.8
อันนี้คือปิ่นสาย
ล้าน
นั่นแหละ VAT นั่นแหละ VAT
คือไซส์เล็กเนี่ย1.8 ล้านนะเอาเฉลี่ยตีกลมๆนะสมมติถ้าหารแค่10 เดือนอ่ะปีหนึ่ง180,000เองนะรายได้นะและรายได้ยังไม่ใช่กำไรนะ
อ้าว เดือนหนึ่ง
มันจะ
ใช่
ทำให้เขาไปต่อได้หรือไม่
เดือนละ150,000ปีละ 1,800,000
ก็ลองดูค่ะว่าขยายฐานภาษีเก็บตรงไหนได้อีกเก็บจากคนรวยอะไรได้อีกบ้างไหมบางคนถามคำถามนี้นะคะ
นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ
ลดการขาดดุล
ลดการ ลด นั่นแหละต้องเป็นลดการขาดดุลงบประมาณคือตอนนี้แผนที่ออกมาตรงนี้คือไม่ได้บอกเป็นแผน final แต่เป็นแผนที่กว้างแบบกว้างมากๆ
ลดการขาดดุลงบประมาณทำยังไงอันดับแรกง่ายๆค่ะตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นรีดไขมันรัดเข็มขัด
ที่จอดรถอาคารอะไรป่ะ
เรานั้นแหละจะ
<laughs>
renovate อะไรที่มันไม่จำเป็นอยู่มา5 ปีต้อง renovate กันเนี่ย 2-3 พันล้านเนี่ยมันต้องทำไหมช่วงนี้คือการใช้เงินเนี่ยเข้าใจนะคะว่ามันมีความจำเป็นแต่มันจำเป็นแล้วมันเร่งด่วนไหมอ่ะ
จะได้เท่าเดิมอ่ะ
ถ้ามัน มันจำเป็นแต่มันไม่เร่งด่วนในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้อาจจะต้องทบทวนกันใหม่หรือเปล่า ขาดดุลงบประมาณ
นะครับ เรื่องที่จอดรถเดี๋ยวเล่าให้ฟังตอนเบรกกลางนะฮะ
ค่ะ
ทำโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อเกษตรกรและอุตสาหกรรมห้ามขาดแคลนน้ำแล้วก็พื้นที่เพาะปลูกข้าวโพดเนี่ยต้องเพิ่มนะครับเพื่อรองรับความต้องการปีละ
นี่จำเป็น
4.5 ล้านตันอันนี้เป็นแผนคร่าวๆที่ออกมาจากปากแหล่งข่าว ทีนี้นอกจากนี้เนี่ยการปรับสมดุลการค้ากับสหรัฐก็สำคัญในระหว่างที่กำลังทำแผนกระตุ้นเศรษฐกิจกันไปเราก็ต้องไปคุยกับสหรัฐด้วยครับว่าเราจะลดการขาดดุลงบประมาณของสหรัฐอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ล่าสุดทางด้านปตท.เนี่ยก็เพิ่งลงนามในสัญญาซื้อ LNG จากสหรัฐ1ล้านตันและจะซื้ออีก 1.2 ล้านตัน ดังนั้นมันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ สามารถเป็นข้อไปเจรจากับทรัมป์ได้ส่วนในระยะยาวเดี๋ยวจะดันโรงไฟฟ้าชีวภาพมากขึ้นใช้แหล่งเชื้อเพลิงจากหญ้าเนเปียแล้วก็ข้าวโพดครับเพื่อลดการซื้อ LNG ตรงนี้ทำให้ราคาอาจจะถูกลงสักเล็กน้อยเรื่องของพลังงาน
เป็นพลังงานสะอาดด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะลองมาดูนะคะในส่วนของสถานการณ์เศรษฐกิจแล้วก็
งบกลางเนี่ย
งบกลาง
ที่บอกว่าเงินไม่พอแจกเนี่ย เงินที่คุณพิชัยบอกเหลือ 157,000 กว่าล้านเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยงบกลางที่ขอมาในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยก็คือวงเงินดิจิตอลวอลเล็ตนั่นแหละ
ถูกต้อง
ทีนี้วงเงินเดิมที่พอแจกเฟสแรกไปแล้วเนี่ยบังเอิญแจกเฟสกลุ่มเปราะบางและผู้สูงอายุไปแล้ว 37,000 ล้านเนี่ยวงเงินเดิมมีอยู่ 187,000 ล้านทีนี้ทำให้เงินคงเหลืออยู่ 150,000 ล้าน
ที่ว่า
ปรากฏว่าคนที่เหลืออยู่เนี่ยมันต้องใช้วงเงินถึง 180,000 ล้าน ทั้งหมดนะไม่ใช่แค่วัยรุ่นนะหมายถึงว่าทั้งหมดที่เหลืออยู่จะต้องแจกอีกคนละหมื่นเนี่ยต้องใช้ 180,000 ล้าน
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยครับทำให้ก้อนนี้มันไม่พอพอก้อนนี้มันไม่พอสิ่งที่ต้องทำคือต้องคุยกันครับว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้เพราะว่ามันยังมีอีกหลายส่วนที่จำเป็นต้องใช้เงินและ 150,000 ล้านตรงนี้ถ้าเกี่ยวข้องกับการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ เอาไปใช้ได้ทันที เอาไปทำอย่างอื่นคุ้มกว่าไหมอันนี้ต้องประมาณการกันนะครับนอกจากนี้ ยังมาดูกันหน่อยว่าแล้วแผนรับมือหรือวิกฤตแผนกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศทำอย่างไร ในเมื่อวงเงินมันไม่พอเอาละมันจะมีงบกลางกรณีฉุกเฉิน 50,000 ล้านของปีนี้ที่ยังเหลืออยู่ และถ้าสมมุติว่ามันต้องใช้เงินจริงๆขอเกลี่ยได้ไหมไปเกลี่ยจากงบกลางปี 69 เอามารวมกันปีนี้คงเหลือไว้ 50,000 ปีหน้ามาอีก 96,500 กว่าล้านบาทในปี 69นะครับหรือจะเกลี่ยงบประมาณปี
ตั้งงบกลางไว้
69 ของกระทรวงต่างๆในขั้นตอนการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรมาเพิ่มในงบกลางเป็นรายการกระตุ้นเศรษฐกิจแทนตรงนี้กระทรวงต่างๆหน่วยงานต่างๆที่ของงบเข้ามาต้องไปตัดไปตอนไปดูซิว่าอะไรไม่จำเป็นแล้วเอามาใส่งบกลางเพราะตอนนี้ฉุกเฉินวิกฤต หรือขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับคือกู้เงิน 500,000 ล้านมาลงทุนในการแก้ปัญหาน้ำและก็การจ้างงานทำให้สูงขึ้น นี่คือขั้นตอนในการคิดพิจารณาต่อจากนี้ว่าจะทำอย่างไร
แต่ถ้ากู้เนี่ยก็กระทบต่อในเรื่องของหนี้สาธารณะ
ใช่
มันจะชนเพดานเอานะคะแล้วมันก็จะสุ่มเสี่ยงกับเรื่องเครดิตเรตติ้งของประเทศ
คุณลวรณบอกงี้ บอกว่าการกู้เงินเป็น เพื่อมาดูแลเศรษฐกิจเป็นความคิดสุดท้ายครับเนื่องจากยังมีช่องทางในการใช้งบประมาณที่หลากหลายทั้งนี้รัฐบาลตั้งเป้าหมายการกระตุ้นเศรษฐกิจจะต้องออกมาให้เร็วที่สุดเพื่อมีผลกับ GDP ในปีนี้ซึ่งไม่อยากให้ GDP โตแค่ 2.1 ตามที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังประมาณการไว้โดยจะใส่ความพยายามให้โตลดลงจาก 3 ให้ได้น้อยที่สุดนั่นก็หมายความว่า 2.1 เนี่ยคือสิ่งที่สสค.ประเมินไว้ แต่คุณลวรณบอกว่าโตให้ต่ำจาก 3 ต่ำลงมากว่า 3 ให้น้อยที่สุดหมายความว่าเลนส์การเติบโตของเราปีนี้คือ 2.2 ถึง 2.9 นะถ้าคุณลวรณหมายความว่าแบบนี้ ซึ่งจะมีมาตรการที่ออกมาหลายมิติไม่ใช่แค่การบริโภคเพียงอย่างเดียว
คือเอาให้ได้ 2.8 เท่าที่ IMF เคยประเมินไว้ก่อนจะปรับลด ก็เก่งแล้วนะ
ใช่
เท่านั้นก็เก่งแล้วเพราะว่า IMF ปรับลดมาเหลือ 1.9 เท่านั้นเองนะคะอ่ะทีนี้ลองมาดูในเรื่องของต้องบอกว่า
ข้าวยากหมากแพง
นะเป็นต้นทุนนะคะค่าอุปโภคบริโภคการใช้ชีวิตต่างๆค่าครองชีพต่างๆมาดูอะไรกันบ้างเนี่ย โดยส่วนมากเขาจะดูนะรัฐบาลไหนบริหารเศรษฐกิจดีไม่ดีถ้าชาวบ้านนะดูราคาไข่
คือเอาแค่ราคาไข่ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคก็รู้แล้วครับว่าเศรษฐกิจเป็นยังไงนะ
เดี๋ยวกางให้ดูหลายอย่างเลยนะคะตั้งแต่หมูเห็ดเป็ดไก่มาดูกันหมูสามชั้นค่ะอันนี้ราคาณวันที่1พฤษภาคมปี68นะคะหมูสามชั้นไป180 บาทต่อกิโลกรัม
เพิ่มขึ้นเป็น
ของเดิมนะ
215 บาทต่อกิโลกรัม
ดีดไปเยอะนะ
อูดีดไปเยอะเลยนะเนี่ย
อ่ะเลิกกินนะคะ
ไม่ อ้วนด้วยนะครับ
หมูบดค่ะเดิมเนี่ยกิโลละ100 ขึ้นมา20
ครับ
บาทเป็น120อันนี้พอไหว
ก็ ไปซื้อเป็นชิ้นมาบดเองนะครับ
<laughs> น้ำมันพืชนะคะน้ำมันพืชอันนี้น่าจะเป็นน้ำมันปาล์ม
นี่ น้ำมันพืชนะฮะน้ำมันปาล์ม
เฉลี่ยนะคะ41 บาทพืชมีหลายอย่างมีปาล์มมีถั่วเหลืองนะคะเฉลี่ยแล้วกันประมาณ41
หลายพืช
บาทเพิ่มเป็น57 บาทต่อลิตร
นี่ผัดน้ำเอาก็ได้จะได้สุขภาพดีด้วย
อันนี้ น้ำมันบริโภคอันนี้พูดถูกน้ำมันบริโภคเนี่ยเพื่อการบริโภคเนี่ยถ้าขึ้นเนี่ยกระทบในเรื่องร้านค้าด้วยภาคธุรกิจด้วยเอกชนไข่ไก่ค่ะ
ใช่ ฟองเป็นแผงนะ
เพิ่มขึ้นมาเหมือนกัน 15-20 บาทต่อแผง
นี่
อันนี้ไม่รู้เบอร์อะไร
แล้วแต่เบอร์ด้วย
นะอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยก็แล้วกันนะคะเนื้อปลากระพง
โอ้โห
จาก170เป็นกิโลละ200ไม่ต้องกินไปกินปลาทู
กิน ปลาทูเอา
ขึ้นไหม
ไม่รู้เหมือนกันกิน
น่าจะขึ้นด้วย
ปลาแซลมอนแพงไปอีกนะครับ
แพงไปอีก
ผลกระทบที่ต้นทุนผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าต้นทุนสูงขึ้น
ค่ะ
20-50% กระทบต่อกำไรของร้านอาหารร้านอาหารก็ต้องปรับราคาขายขึ้น 5-10 บาทต้องบอกแบบนี้ครับในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาอาหารนี่เพิ่มขึ้นเป็น10 เท่านะถ้าจำได้30 ปีที่แล้วก๋วยเตี๋ยว5 บาทนี่อิ่มแล้วปัจจุบัน50ไม่อิ่มคุณผู้ชมก็เอาเป็นว่า30 ปีที่ผ่านมาค่าครองชีพเราขึ้น10 เท่าแล้วเวลาร้านอาหารขึ้นราคาเขาไม่ขึ้นทีละบาท2 บาทตามเงินเฟ้อไงเขาขึ้นทีละ5 บาท10 บาทยอดขายเขาลดลงสัก 40-50% ดังนั้นเขาก็ต้องไปปรับราคาต่อชิ้นให้มันสูงขึ้นทีนี้ข้อเรียกร้องต่างๆเนี่ยก็คืออยากจะให้ ลดต้นทุนที่เพิ่มขึ้นจากราคาวัตถุดิบนะครับลดค่าขนส่งที่เพิ่มขึ้นที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ต้นทุนธุรกิจสูงขึ้น แล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายเพื่อให้ธุรกิจสามารถดำเนินการได้อย่างยั่งยืน ทางผู้ประกอบการก็ขอว่าภาครัฐช่วยหน่อยละกัน มาดูกลไกในการขายของตรงนี้ทำให้แต่ละสต็อปแต่ละจุดของเชนเนี่ยมันถูกลงจะได้ทำธุรกิจกันได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ